กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับผมเนื่องจากวันนี้เนี่ย Free Fire ได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งรายละเอียดการอัปเดตเนี่ยผมก็ได้เคยพูดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในคลิปแนะนำไว้ให้แล้วกันนะครับผมมีทั้งรวมอัปเดตเกี่ยวกับของเซิร์ฟ Advance ด้วยนะครับผมทั้ง ยี่สิบสาม ของใหม่เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวอะไรอ่ะ มีเป็นตัว patch note ของเซิร์ฟไทยนะครับผมว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเซิร์ฟไทยจะเอาอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่ายาวๆกันเลยนะครับผมคลิปนั้นแบบ ยี่สิบห้า นาทีเลยนะครับผมคอแทบแตกนะฮะ <laughs> แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกิจกรรมที่ยังเข้าไม่ได้ในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็คือเอ่อจะเป็นกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นชิลริมหาดศาสตร์ความมันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นแลกเหรียญแฟชั่นว่าไอ้เจ้าของรางวัลใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมแล้วก็ไอ้อันที่เข้าไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นชุดไหนที่จะเอ่อแจกฟรีบ้างนะครับผมแล้วก็ชุดไหนเนี่ยเสียตังค์บ้างนั่นเองนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนนะครับผมการอัปเดตถัดไปนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับเซตฤดูร้อนนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับพวกฤดูร้อนต่างๆเดี๋ยวผมจะมารวมของรางวัลให้ดูด้วยนะครับผมว่าของรางวัลในการในช่วงของการอัปเดตของฤดูร้อนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมจะเป็น skin ปืนด้วยนะครับผมมีเป็นพวก skin ปืนด้วยมีเป็นเอ่ออะไรอะ มีเป็นพวกชุดด้วยนะครับผมแล้วก็มีเป็น skin ระเบิด skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมเนาะในส่วนของอย่างแรกที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมมาพูดถึงเซิร์ฟไทยก่อนแล้วก็จะไปพูดถึงกิจกรรมเซิร์ฟนอกละกันนะครับผมในส่วนกิจกรรมเซิร์ฟไทยนะครับผมก็จะมีการแจกฟรีนะครับผมในตอนนี้ก็คืออ่าจะเป็นการแชร์นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ครบ ห้าหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะแจกเป็นหนึ่งเลยนะครับผมเป็นตัวบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมแล้วก็เป็นสองนะครับผมจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงฟอลโก้นะครับผมก็คือเป็นนกเหยี่ยวที่เราเคยพูดถึงกันไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับผมความสามารถก็คืออ่าจะเพิ่มความเร็วนะครับผมในช่วงที่คุณกางร่มแล้วก็พุ่งลงสู่พื้นนั่นเองนะครับผมจะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมก็จะถึงพื้นเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าแบบเยอะมากๆเลยนะนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยก็แบบถึงพื้นก่อนยิงยิงคนกางร่มสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมตั๋ว diamond ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ใบเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบ แจกเยอะมากๆนะครับผมในส่วนของอ่าอันนี้เนาะก็สามารถเอ่อ login นะครับผมรับรางวัลได้วันที่ สิบสี่ มิถุนายนเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมในเพจ Free Fire นะครับผมเพจ Facebook นั่นเองแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับผมที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของอ่ากิจกรรมตัวนี้นะครับผมเป็นแลกเหรียญแฟชั่นเอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอพูดถึงกิจกรรมของเซิร์ฟนอกกันก่อนนะครับผมจะเป็นกิจกรรม like comment share เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าของรางวัลเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรูปนี้เลยนะครับผมเป็น ห้าสิบ แชร์นะครับผมจะรับเป็น skin ระเบิดสับปะรดตัวนี้เลยนะครับผมเป็นระเบิดสับปะรดที่ ผมไม่มีเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เจาะข้อมูลลงไปลึกขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามีตัวรูประเบิดตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ผมคิดว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นกิจกรรมแจกฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ครบหนึ่งร้อยแชร์นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับชุดเซ็ตร่มชูชีพนะครับผมไม่ใช่ร่มชูชีพเสื้อชูชีพนะครับผมเป็นเป็นเสื้อชูชีพที่แบบว่าเวลาเขาว่ายน้ำแล้วก็เอามาใส่อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบแชร์นะครับผมจะเป็นชุดเซ็ตตัวผู้หญิงนะครับผมที่เป็นชุดคู่กับตัวผู้ชายที่เป็นหนึ่งร้อยแชร์เมื่อกี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สองร้อยห้าสิบแชร์นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงฟอลโก้นะครับผมแล้วก็ยังไม่พอนะครับผมจะมีเป็น skin นกฟินิกมาให้ด้วยนะครับผมก็เป็น skin ที่มาคู่กับสัตว์เลี้ยงฟอลโก้นี่แหละนะครับผมจะมีเป็นนกฟินิกนะครับผมเป็นมีเป็นนกไฟนะครับผมนกน้ำแข็งด้วยนะครับผมในส่วนของ skin เจ้าฟอลโก้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็จะแตกต่างจากเซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยก็จะแจกเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะแล้วก็กล่องสุ่มตัว Diamond Royale แล้วก็เป็นตัวสัตว์เลี้ยงฟอลโก้นะครับผมก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะแจกฟรีเหมือนกันนะในส่วนของชุดนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับผมจะเป็นกิจกรรมบริซ่าท่ารมร้อนท้ารมร้อนนะครับผมพูดยากจังวะ <laughs> นะครับผมก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมนี้เลยนะครับผมซึ่งของรางวัลก็ยังไม่ได้เข้ามานะครับผมแต่ก็ผมก็คิดว่ามันอาจจะมีส่วนเป็นไปได้แล้วนะครับผมเพราะว่าในในตอนนี้เนี่ยร้านค้านะครับผมได้มีการอัปเดตตัวนี้มานะครับผมเป็นหน้าเข้ากิจกรรมนะครับผมแต่ก็ยังเข้าไม่ได้นั่นเองอย่างที่เราเคยอ่าอย่างที่เรารู้กันไว้นะครับผมก็คือตัวกล่องเนี่ยมันยังไม่มานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเซตบลูบีชชายบลูบีชหญิงนะครับผมที่ผมได้เคยบอกไปว่าเป็นโกโรโยนะครับผมซึ่งผมก็ได้คาดการณ์ผมก็ได้บอกชัดเจนไปแล้วนะครับผมว่าคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่คาดการณ์นะครับผมซึ่งตอนนี้แบนเนอร์ของตู้โกโรโยเนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ ในส่วนของตัวกิจกรรมบริซ่าท้าบริซ่าท้าลมร้อนนะครับผมนะขออภัยครับจะมีเป็นของรางวัลนะครับผมที่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับผมจะมีเป็นตัวอ่าชุดเซตบลูบีชชายนะครับผมบลูบีชหญิงแล้วก็มีเป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็น skin น้องชิบะนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีโทเค็นนะครับผมตามตามรูปด้านล่างเลยจะเป็นโทเค็นรูปเสื้อนะครับผมเป็นเหรียญแฟชั่นนั่นเองก็จะจะเป็นกิจแบบว่าคล้ายๆกับตัวกล่องสุ่มพวกนี้นะครับผมเป็นกล่องสุ่มอะไรอะ สักครู่นะเอ้ยเหมือนเขาเอากล่องสุ่มออกไปหมดแล้วท่านผู้ชม เป็นกล่องสุ่มที่แบบว่าเอ่อจะมีโทเค็นอยู่ในกล่องนะครับผมให้เราแบบเมื่อเราสุ่มไม่ได้ของ rare เนี่ยไม่ได้เซตถาวรเนี่ยเราจะได้เป็นโทเค็นนะครับผมแล้วก็นำโทเค็นไปแลกเป็นของถาวรอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เกลือนั่นแหละนะครับผมเนาะก็แต่ก็หลายๆคนน่าจะเกลือนะนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นชุดเซตบลูบีชชายกับบลูบีชหญิงแบบเต็มๆกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของชุด Blue Beach ใหม่นะครับผมที่อยู่ในกล่องสุ่ม ยี่สิบห้า เพชรเมื่อกี้เลยนะครับก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นหมวกสีส้มเนาะแล้วก็มีรอยสักนะครับผมเป็นรอยอ่าเป็นลายปลาหมึกนะครับผมเป็นลายปลาหมึกแล้วก็เป็นสัตว์ทะเลต่างๆนั่นเองนะครับก็คือเป็นจะเป็นเซตฤดูร้อนนะครับผมซึ่งหมวกก็จะมีเป็นลายเอ่อเหมือนสับปะรดสีเหลืองครับผมอยู่ข้างหลังเนาะผมคิดว่าชุดเซตมันคล้ายกับไอ้เจ้าชุดเซต Blue Beach สีน้ำเงินมากๆนะครับผมซึ่ง หลังที่ เราก็เห็นมาหลายชุดแล้วนะครับผมที่เป็นชุดว่ายน้ำเนาะแต่ก็ชุดนี้ก็เหมือนกับชุดเซต Blue Beach ชุดแรกก็คือเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับผมก็คือจะตอนนี้น่าจะมีเป็นสักเอ่อสี่ชุดละมั้งนะครับผมจะเป็นชุดอ่ามีชุดสีน้ำเงินนะครับผมมีชุดของดีเจอโลกนะครับผมแล้วก็มีเป็นชุดอ่ารอยสักยากุซ่าเนาะแล้วก็จะเป็นชุดนี้แหละนะครับผมเนาะก็จะเป็นชุดที่สี่แล้วนะครับผมในส่วนของชุดว่ายน้ำก็ลักษณะชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ผู้หญิงมีรอยสักน่ารักมากๆนะครับผมนี่เป็นไงก็จะเป็นในส่วนของชุด Blue Beach ยี่สิบห้าเพชรนั่นเองนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่เป็นอ่าเซตเซตชุด Blue Beach ชายนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลที่อ่าเราคิดว่าแลกโทเค็นเนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่กันดีกว่านะครับผมก็คือผมคิดว่าสองเซตข้างบนเนี่ยจะเป็นชุดเซต Blue Beach ชายแล้วก็หญิงนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องข้างล่างเนี่ยจะเป็น skin นะครับผม skin สัตว์เลี้ยงก็คือ skin น้องชิบะที่อยู่ในรูปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูอ่าตัวชิบะแบบเต็มๆกันดีกว่านะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับผมอันนี้คือเป็นการจำลองนะครับผมจำลอง skin สัตว์เลี้ยงของน้องชิบะเวลาอยู่ในเกมนะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองก็ถือว่าเป็น skin ที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมเป็นชุดแบบว่าคอสเพลย์ปานิโมอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผมเป็นของรางวัลสำหรับกิจกรรมบริบิซ่าท้าลมร้อนนะครับผมนะก็จะมีเป็นตัวอ่าหนึ่งเลยชุดเซต Blue Beach ชายนะครับผมสองเลยชุดเซต Blue Beach หญิงนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นน่าจะเป็นในส่วนของชุดอ่า skin นะครับผมของเจ้าสัตว์เลี้ยงชิบะนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของชิลริมหาดศาสตร์ความมันนะครับผมผมคิดว่า ในส่วนของเซิร์ฟนอกนะครับผมเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่ามันจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการเอ่อ เก็บโทเค็นนะครับผมเป็นเก็บโทเค็นห่วงยางนะครับผมเพื่อแลกชุดเซตฟรีนะครับก็คือเป็นชุดเซตนี้เลยนะครับผมเป็นชุดเซตชายแล้วก็หญิงในส่วนของชุดเล็กชุดชุดเซตนะครับผมชุดเซตเอ่อเสื้อชูชีพนั่นเองนะครับผมเนาะเป็นชุดว่ายน้ำนะครับผมที่ได้ทำการถือ skin ปืนอยู่ทั้งสอง skin ปืนก็จะมีเป็นตัว skin ปืน เอ็ม สองสี่เก้า นะครับผมแล้วก็ skin ปืน เอ็ม หกสิบ นั่นเองนะครับผมซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตู้สุ่ม skin ปืนหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า น้อยนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็น skin แจกฟรีมากกว่านะครับผมเนาะในส่วนโทเค็นห่วงยางนะครับผมก็จะมีเป็นสามสีด้วยกันนะครับผมโทเค็นห่วงยางสีที่หนึ่งจะเป็นสีขาวขาวเหลืองนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าเขียวเหลืองนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าส้มน้ำเงินนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโทเค็นห่วงยางนะครับผมที่เซิร์ฟนอกเขาก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับผมว่าจะมีการแลกโทเค็นห่วงยางเพื่อรับชุดฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับผมได้มีประกาศในในอินสตาแกรมของเซิร์ฟไทยนะครับผมว่าจะมีเอ่อโทเค็นนะครับผมเขาบอกว่าหวานกว่าเราก็ไอติมแท่งนี้แหละนะครับผมเร็วๆนี้ซึ่งตัวนี้นะครับผมไอติมตัวนี้เนี่ยเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยก็อาจจะนะอาจจะใช้โทเค็นเป็นรูปร่างตัวนี้นะครับผมเป็นโทเค็นไอติมเนี่ยเพื่อแลกเป็นชุดเซตฟรีอะไรสักชุดหนึ่งนะครับผมในส่วนของตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นของรางวัลทั้งหมดในอ่าแบบว่าที่เป็นของชุดเซต ซัมเมอร์กันบ้างดีกว่านะครับผมก็จะมีหนึ่งเลยนะครับผมเป็นชุดเซตคู่นะครับผมที่มีเป็นชุดเซตเสื้อชูชีพนะครับผมก็จะอยู่ในหน้าเข้าเกมเลยนะครับผมแล้วก็สองเลยนะครับผมจะเป็นของรางวัลที่เป็น skin ปืนทั้งสอง skin ปืนก็คือเป็น skin ปืนที่เจ้าสองตัวนั้นถืออยู่นะครับผมจะเป็น skin ปืน เอ็ม หกสิบ ฉลามนะครับผมแล้วก็มีเป็น เอ็ม สองสี่เก้า ที่เป็นลายปานิโมนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็น skin สัตว์เลี้ยงชิบะนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว skin ระเบิดนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ในส่วนของชุดเซตที่เป็นเซตรวมของรางวัลที่เป็นคาดว่าจะเป็นของฟรีในในส่วนของกิจกรรม ชิลริมหาดศาสตร์ความมันนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปเราจะไปพูดถึงโกโรโยกันบ้างนะครับผมซึ่งโกโรโยก็จะอัปเดตมาพร้อมกับการอัปเดต patch นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มี banner นะครับผมหรือว่ารูปหน้าตู้เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นหกรูปนี้เลยนะครับผมหกรูปไม่รู้ว่าเป็นหกเซิร์ฟเวอร์หรือว่าคือบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็ใช้ banner ที่มันซ้ำกันนั่นเองนะครับผมเนาะ แต่ว่าคืออผมคิดว่าคือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์หลักที่สามารถเข้าได้เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบเซิร์ฟเวอร์นะครับผมรวมเซิร์ฟเวอร์ไทยด้วยนะครับผมแต่ว่าคือเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมยังไม่คิดว่ามันจะ เป็นชุดนี้ไปซะทีเดียวนะครับผมแต่ถามว่ามีโอกาสประมาณไหนนะครับผมก็น่าจะสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมที่คาดว่าจะเป็นชุดนี้นะครับผมแต่ว่าคืออ่า banner มันมีหกใช่ไหมครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบนะครับก็อาจจะไม่ใช่ชุดนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าคือบางทีเนี่ยอย่างที่เราเคยรู้กันนะครับผมว่าเคยมีเป็นตัว ตู้ตู้แบบว่า skin ปืน เอ็ม สิบสี่ แถมไม่มี stat อีกเนี่ยเข้ามานะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะคิดเอาอะไรที่มันแปลกๆเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่เหมือนกับเซิร์ฟอื่นเนาะถ้าเหมือนกับเซิร์ฟอื่นก็จะเป็นชุดเซตนี้แหละนะครับผมเป็นชุดเซตเกี่ยวกับเอ่อทหารนะครับผมเป็นพวกนายพลอะไรประมาณนี้นะครับผมที่เป็นแบบว่ามีหมวกมีเสื้อที่มันติดยศนะครับผมแล้วก็มีผ้าคลุมด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีชุดเซตผู้หญิงนะครับผมที่เป็นชุดเซตที่เอาไว้แลกโทเค็นนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยผมคิดว่านะครับผมก็ คือเซิร์ฟไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ชุดนี้เนี่ยสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นชุดอื่นไหมก็มีนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้ละกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมก็มาสรุปให้ฟังนะครับผมมาดูกันก่อนอัปเดตนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมคอแหบละคอแหบบ้าอะไรเสียงแหบแล้ว <laughs> ไม่ครับผมบ๊ายบายจุกรู